ไอ้เนี่ยผมโดนไล่
โดนใครไล่
แม่เอาพี่
โดนแม่ไล่
พวกพี่เมย์ด้วยนิดนึง
แล้วยังไงเองโดนแม่ไล่เองเองสมควรต้องทำอย่างนี้เหรอ
ผมสำนึกผิดแล้วครับ
ไปกราบเท้าเขาเลย
มึงกลับเท้าเลย
ห้ามทำพี่ห้ามทำน้องเลยทุกคนรักมึงหมดนะ ไม่ใช่ว่าไอ้หมีไอ้หมีต้นลกต้นรักทุกคนเขารักมึงหมดนะเข้าใจไหม
ครับ
อีกเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่มีอาการทางจิตเหมือนกันนะคะเด็กวัยรุ่นคนนี้รักษาอาการทางจิตเวชอยู่นะคะวันไหนขาดยาฉุนเฉียวอาละวาดไม่ชอบที่แม่สั่งสอน
อืม
ก็เลยลงมือทำร้ายแม่ไม่พอเอาปืนจ่อหัวแม่ซะเลยนะคะทีนี้เนี่ยพลเมืองดีเขาทนไม่ไหวแล้วค่ะเลยเนี่ยเห็นภาพแบบนี้ต้องบุกเข้าไปเตือนกันหนักๆและตัวเองอายุเพิ่งสิบแปดปีเองพลเมืองดีก็เลยบังคับนะคะว่าให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยก้มลงกราบขอขมาแม่ด้วยค่ะ
โอ้โฮ อุ๊ย เออ ครับ
ไอ้เนี่ยผมโดนไล่
โดนใครไล่
แม่เอาพี่
โดนแม่ไล่
พวกพี่เมย์ด้วยนิดนึง
แล้วยังไงเองโดนแม่ไล่เองเองสมควรต้องทำอย่างนี้เหรอ
ผมสำนึกผิดแล้วครับ
ไปกราบเท้าเขาเลย
มึงกลับเท้าเลย
ห้ามทำพี่ห้ามทำน้องเลยทุกคนรักมึงหมดนะ ไม่ใช่ว่าไอ้หมีไอ้หมีต้นลกต้นรักทุกคนเขารักมึงหมดนะเข้าใจไหม
โอ้สุดท้ายอ่ะ
นะ
ออฟบอกแม่ก็คือแม่ใช่ไหม
เนี่ยดูสิอะ ลูบหัว
เมตตา
เนี่ย
ก้มลงกราบ
เออ แล้วแม่ก็บอกว่าทุกคนเขารักเอ็งหมดนะ
โดยเฉพาะคนนี้แหละคนที่เองทำร้ายน่ะแม่น่ะ ให้อภัยทันทีพูดทั้งน้ำตาเลยนี่นะคะขอบพระคุณพลเมืองดีนะเขามาอบรมเลยให้กราบเท้าเลยมันไม่ถูกต้องนะคะคือเหตุการณ์นี้อ่ะนี่มีตั้งแต่ตอนที่ค่อยๆเดินคุกเข่าเข้ามาจะให้ล้างเท้าแม่แล้วก็เนี่ยคือ
ครับ ครับ
ให้สำนึกในพระคุณของแม่แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำร้ายแม่ไงนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เป็นแม่เนี่ยก็ถูกน้องคนนี้ทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็บอกว่าสุดท้ายเลยเนี่ยพอพลเมืองดีเขาเข้ามาสั่งสอนเด็กคนนี้หนักๆเนี่ยแม่ซะอีกนะที่ช่วยปรามพลเมืองดีบอกอย่าว่าอะไรน้องเลยปกป้องลูกนะคะแล้วก็ทางพลเมืองดีเขาก็ชี้แจงนะว่าเขายอมรับว่าเขาอาจจะสั่งสอนเด็กวัยรุ่นคนนี้เสียงดังไปหน่อยเพราะว่าเขาก็โมโหเหมือนกันและมีความรู้สึกว่าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยไม่ควรเนรคุณพ่อแม่นะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้มันมีคลิปผู้ก่อเหตุคือในโม่งอายุสิบแปดปีเนี่ยทั้งทำร้ายแม่เตะแม่บ้างละเอาปืนจ่อหัวแม่บ้างละภายในห้องเช่าย่านเพชรบุรีตัดใหม่ในกรุงเทพนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าดังกล่าวเจอตัวผู้ก่อเหตุแล้วในโม่งยอมรับทำร้ายแม่จริงแต่ปืนที่เห็นในคลิปว่าเอาไปจ่อหัวแม่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นปืนปลอมนะคะและบอกว่าสาเหตุมาจากตัวเองถูกกดดันตั้งแต่เล็กจนโต
อืม ครับ
ตอนเด็กถูกแม่ตีบ่อยๆโดยเฉพาะเวลาแม่เมาเหล้าทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยและใช้ความรุนแรงกลับแม่หลายครั้งนะคะที่ผ่านมาเคยไปพบจิตแพทย์แล้วพอยาหมดก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวกับแม่ตลอดนะคะส่วนแม่ของในโม่งก็ยอมรับว่าเลี้ยงลูกผิดพลาดเพราะตัวเองเนี่ยต้องทำงานเลี้ยงลูกตามลำพังแบกภาระหลายอย่างทำให้เกิดความเครียดและกดดันเลยแก้ปัญหาด้วยการดื่มเหล้าพอเมาแล้วก็กลายเป็นอีกคนนึงก็ไปมีปากเสียงกับลูกยอมรับแม่ก็ใช้ความรุนแรงกับลูกเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยพอทำบ่อยๆลูกก็คิดว่าแม่ไม่รักค่ะ
อืม
มันก็เลยบานปลายลูกก็ใช้ความรุนแรงกลับมาแบบนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือตามที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะคุณแม่บอกว่าไม่ได้ถือสาอะไรนะคะเพราะรู้เหมือนกันว่าลูกก็มีความเครียดพร้อมให้อภัยลูกชายและสุดท้ายมันกลายเป็นภาพที่จบลงด้วยการที่สองแม่ลูกกอดกันทั้งน้ำตาค่ะ
ว่าไงนะลูก
รักทุกคนเลย
ไม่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 บ้างไม่ เองเองคิดผิดใช่ไหมลูกนะ เออแม่เองรักเองหัวแก้วหัวแหวนเลยนะลูก
ทุกวันนี้ก็เท่ากับอยู่กับเขาแค่สองคน
เออ เดี๋ยวถ้าตายจากกันเองจะมาร้องไห้ภายหลังนะลูก
ผมก็รับปากไม่มีปัญหาอะไร
ในอนาคตในอนาคต
ในอนาคตถ้ามีอีกรอบผมยอมรับทุกสภาพครับ
เองไม่ใช่เป็นคนเลวอะไรหรอกเองยังมีความดีอยู่ในตัวแต่เพียงว่าเองไม่กล้าแสดงออกและแม่เองเนี่ย ไม่มีอะไรผิดเลยสำหรับเอง แต่เองคิดเองทั้งหมดรู้ไหมลูกนะ
อ่าเสียงที่เราได้ยินที่กำลังอบรมน้องโม่งอยู่เนี่ยคือเสียงของพี่อ้นพี่นักข่าวช่องสามนะขอบพระคุณพี่อ้นนะพี่อ้นก็ในฐานะเป็นผู้ใหญ่คนนึงอ่ะ
ครับ อืม ๆ
โม่งไม่ใช่ลูกใช่หลานแท้ๆแต่ว่าก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนในสังคมไทยด้วยกัน
ครับ
น้องโม่งก็รับปากแล้วนะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็เพื่อตัดปัญหาเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบกระทบกระทั่งกันเนี่ยหอมแก้มกัน
เออ
คุณแม่บอกว่ารักโม่งนะแต่ว่าเพื่อไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากันอีกเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะขอย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเดี๋ยวจะหมั่นกลับมาดูแลมาเจอโม่งบ้างนะคะก็ถือว่าจบลงด้วยดีแล้วก็ในส่วนน้องโม่งเองอ่ะถ้ามีเรื่องต้องไปรักษาอาการทางจิตต่อใช่ไหมคะอาจจะมีความเครียดมีความกดดันที่ให้จิตแพทย์ช่วยเยียวยาเนี่ยอันนี้ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมาช่วยดูด้วยน้องเพิ่งอายุสิบแปดปี
ครับ ครับ นะ ครับ อืม ใช่ครับ
รักษาให้ต่อเนื่องในเดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นได้
เนาะแล้วก็ผมว่ามีอีกหลายครอบครัวเลยแหละนะ
นะ
ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ถ้าไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่ก็ดีฮะ ถ้าเห็นภาพข่าวนี้แล้วคิดได้เองก่อนอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็ฝากทุกครอบครัวด้วยก็แล้วกันนะครับ